ยอมใจ มิ้นท์ รัญชน์รวี โชว์หน้าสดสุดตะลึง ตื่นนอนปุ๊บสวยปั๊บ ขึ้นแท่นนางเอกดาวรุ่งของช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกูลวราวัฒน์ ล่าสุด สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิ้นท์ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่กางเกงลายช้างยอดนิยม และสวมเสื้อกล้ามสีขาวโชว์ใบหน้าสดลงอินสตาแกรมอีกครั้ง งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ได้เข้ามาเห็นเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความสวยกันมากมาย สำหรับมิ้นท์ รัญชน์รวี ในตอนนี้กำลังจะมีละครเรื่องเทวพรหมตอนดุจอัปสรประกบคู่กับกองทัพพีช ฝากแฟนๆติดตามรับชมเร็วๆนี้